สวัสดีครับอยู่กับคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิเหมือนเดิมครับ วันนี้นะครับเราทำการขนกากมันตั้งแต่ตอนเช้าเลยขน2คนกับน้อง ก็ ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับเพิ่งได้มาถ่ายทั้งฝนตกด้วยสลับไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกนิดนึงนะครับเหลืออีก2ล็อกแค่นี้เอง นะ รอบนี้ก็คงจะเป็นรอบการเพาะเห็ดที่จะเข้าเดือนกันยายนนะครับเป็นรอบของเดือนกันยายนเนาะแต่ว่าเราเตรียมวัสดุเพาะเนี่ยที่ขึ้นชั้นเพาะเนี่ยมันอยู่วันที่25นะครับ25 สิงหาคมนะครับ เนี่ย รอบนี้ผมขึ้นกากมันหนานะครับลง 5x8 ของเราใช้กากมันอยู่ประมาณ4 ตัน นะเป็นกาก ล้างบวกกากแป้งนะครับกากล้างบวกกากแป้งนะครับแต่มันก็จะมีดินมาด้วยนะครับเพราะว่า ใช้รถโรตารี่ปั่นนะครับมันก็จะปั่นพื้นดินขึ้นมาด้วย <coughs> มันก็เลยดูเป็นสีคล้ำๆหน่อยนะครับเพราะฉะนั้น ในรอบนี้จะว่าเป็นกาก2อย่างก็ไม่ใช่หรอกมันจะเป็น3อย่างเหมือนเดิมแหละนะครับแต่มันจะมี เปลือกดินเข้ามาด้วยสักประมาณ2ตันหรือตันหน่อยๆประมาณนี้แหละนะครับ ความหนานะครับชั้นบนผมก็จะใช้อยู่ประมาณ ฝ่ามือนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ย ก็ตบแล้วค่อนข้างสูงอยู่นะครับเพราะว่า รอบนี้ผมต้องการเห็ดสักประมาณ150 กิโลนะครับ150 กิโลขึ้นไป นะผมก็เลยทำการ ใส่กากมันหนาสักหน่อยนะครับ นี่ก็ ชั้นบนนะครับเต็มถาดเลยนะครับ ใส่กากมันเต็มถาดนะครับความหนาใช้ได้เลยทีเดียว ก็ คอยมาดูนะครับว่า ชุดนี้จะออกมาแบบไหนนะครับ <coughs> ปกติล้างกับแป้งก็ใส่ไม่เกิน 2.8 ตันนะครับ แต่ มันวางไม่ออกนะครับมันวางไม่ออกเพราะว่า มันเปียกฝนมันตกนะแล้วก็ปั่นค่อนข้างละเอียดเลย ปั่นค่อนข้างละเอียดเลยสำหรับ กากมันของเรา นะครับการตีแปลง ด้านข้างผมก็ใช้ไม้แบบตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยเลื่อนๆไปเรื่อยๆแล้วก็ เอาเกียงไม้นะครับที่เป็นที่ฉาบปูนเนี่ย เอาชิดขอบเข้าไปเรื่อยๆชิดไปเรื่อยๆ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 นะ ก็เก็บข้างก่อนแล้วค่อยแต่งแปลงนะครับมันก็จะได้แปลงทรงแบบนี้ นะก็จะได้แปลงทรงแบบนี้ส่วนด้านล่างนี่ก็ง่ายหน่อยนะครับเพราะว่า มีขอบไม้ตัวนี้ช่วยพยุงกากมันนะครับเราสามารถ เกี่ยได้เลยนะครับสามารถเกี่ย แล้วก็ทำให้เต็มชั้นเพาะแบบนี้ได้เลย ชุดที่แล้วได้ไปประมาณ110 กิโลต่อโรงเรือนนะครับแต่กากมันมันน้อยนะ ไม่ได้ใส่เยอะขนาดนี้นะครับรอบนี้ใส่เยอะจริงๆนะ ก็ ค่อยมาดูกันว่าจะเป็นแบบไหนต่อไปนะครับ วันนี้ก็จะขึ้นโรงนี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้ก็จะไปขึ้นโรงที่2ต่อก็คือ โรงนี้นะ โรงนี้ก็ล้างไว้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอล้างซ้ำอีกฝั่งหนึ่งยังล้างไม่เสร็จนะครับ ก็จะล้างฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับฝั่งนี้ก็ล้างแล้ว1รอบนะครับเดี๋ยวจะต้องล้างอีกรอบเพื่อเก็บเศษพวกนี้ให้ออกไปให้หมด โรงนี้ก็ถาดเพาะค่อนข้างจะกว้างกว่านะครับ เราก็จะใส่ไม่ถึง ขอบฝั่งนู้นหรอกครับเราจะใส่อยู่เฉพาะถึงมุมข้างในของเสาเท่านั้นนะครับฝั่งนี้นะครับไปถึงมุมเสาตรงนั้นพอนะครับก็สุดผ้า แต่ว่าไม่ถึงตกกับขอบไม้ด้านนู้นนะครับ ก็อันนี้จะใช้ พื้นที่เพาะอยู่ที่ ความกว้าง 1.3 นะครับ 1.3 เมตร ยาวอยู่ที่ 7 เมตรเหมือนเดิมนะครับเหมือนกัน ชุดที่แล้วผมใส่กากมันแค่กว้างแค่90 ถึง 1 เมตรแค่นั้นนะครับ เนาะอันนี้ก็เป็นโครงสร้างปูนของเรานะครับ เสาปูนแต่ขนาดนั้นผมไม่ได้เทตีนเสานะครับ โซนนั้นจะชุ่มน้ำนะสังเกตเห็นไหมครับเสามันเอียง นะอันนี้ผมก็ต้องระวังเรื่องการใช้กากมันเพราะว่าฝั่งนู้นมันอิ่มน้ำนะครับตามที่จริงก็ต้องแก้แหละนะครับก็คือ ยังไม่ทำอะไรต้องขุดตีนเสานะครับแล้วก็ดันชั้นเพาะคืนนะครับแต่ว่ายังไม่มีเวลานะเดี๋ยวค่อยแก้ไข ในครั้งต่อไปนะครับครั้งนี้ขอให้ผ่านไปก่อนนะครับกากมันนะครับก็อยู่ตรงนี้แหละ เอามา7 ตันกว่าๆนะครับตีไปตีมาผมว่า 8-9 ตันนู่นแหละ เพราะว่ามันงัดเอาพวกเนี้ยพวกดินที่อยู่ตามพื้นเนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ถือว่า พอใช้ได้อยู่นะครับพอใช้ได้อยู่เราก็ใส่กากมันหนาเอา นะครับโรง4ก็ออกแล้วโรง3ก็หมดแล้วนะครับตอนแรกโรง3ก็ได้ไปอยู่ที่95 กิโลประมาณนั้นนะครับ เนี่ยโรง2ก็ มีเห็ดพร้อมเก็บนะ เนี่ยเห็ดก็พร้อมเก็บนะครับ เมื่อเช้าก็เก็บไป20 กิโลนะครับสำหรับโรง2ก็วันนี้ต้องรดน้ำอีกนะเนี่ยเห็ดพอเก็บแล้วนะครับ ก็เป็นดอกตูมทั้งหมดเลยแหละนะครับ เดี๋ยวพามาชม เดี๋ยวพาเข้าชมสักหน่อยนะครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ เนี่ยนะครับนี่ก็เป็นเห็ดตอนแรกนะครับดอกก็จะสวยๆแบบนี้แหละครับ <coughs> ออกห่างๆดอกใหญ่ๆครับนี่ดอกนี้ยังระเบิดเลย ดอกแตกนะครับแต่ดอกใหญ่มากเลย เนี่ย เห็ดหนาวก็จะเป็นดำๆหน่อยนะครับ นี่ก็ ทั้งราขาวทั้งอะไรก็มานะครับไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว เราค่อยทำใหม่ เห็ดก็คงจะโตมาเยอะเหมือนกันแล้วครับ เนี่ย เพราะว่าโรงนี้มัน กากมันก็สวยอยู่แต่ว่า มันมีปัญหาเรื่อง โดนพายุโดนฝนโดนอะไรถล่มเหมือนกันนะครับ ก็ ออกห่างๆลูกโตๆนะครับแบบเนี้ย เดี๋ยววันนี้ก็ต้องรดน้ำนะครับเดี๋ยวให้ดอกเล็กเขาโต ได้สักประมาณ 70-80 กิโลก็เอานะครับสำหรับโรงนี้เนาะ นะครับก็ประมาณนี้แหละนะ เกิดแซมกับเห็ดผักชีนะครับดอกเล็กดอกอะไรก็เกิด เนาะ พามาชมประมาณนี้แหละครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะทำงานไปด้วยดูเห็ดโตไปด้วย2โรงเรือนนี้เป็นกำไรทั้งหมดแล้วนะครับก็ได้เท่าไหร่ก็เอาเนาะได้เท่าไหร่ก็เอา ผมปิดก่อน ขนาดปิดอากาศไว้ยังดำเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการขึ้นวัสดุเพาะเสร็จเรียบร้อยครับ ก็โรงนี้จะเป็น กากมันทั้งหมด4ตันครับใช้ขี้วัวไป2ลูกนะครับรอบนี้ ผมใส่ค่อนข้างหนา นะเห็นขี้วัวไหมครับเห็นขี้วัวเนาะ รอบนี้ใส่กากมันค่อนข้างหนานะครับ ก็เป็นล้างกับแป้งซะส่วนมากนะ ก็เหมือนที่บอกผมใช้กากล้างแป้งครับแต่ ใช้โรตารี่ปั่น ดินตรงพื้นมันก็เลยขึ้นมาเยอะหน่อย ก็เลยเป็นกาก3อย่างนั่นแหละครับ ก็ ใส่ไปใส่มา <laughs> ก็เลยเป็นดินล้างแป้งเหมือนเดิมนะครับนี่ ปั่นซะเนียนกิ๊บเลย ก็ อยู่ราวๆโรงแล้วประมาณ4ตันครับ3ตัน8 4ตัน ประมาณนี้ครับโรง5คูณ7ถาดเพาะของเรา 1.2 เมตร ยาว7เมตรแบบ6ถาดนะครับ รอบที่แล้วผมได้เห็ดไป110กิโลนะครับแต่ว่าไม่ได้ใส่หนาขนาดนี้นะใส่แบบประหยัดกากมันครับ รุ่นนี้รอบนี้ก็เลยจัดเต็มเลยใส่กากมันหนาอาหารแน่นๆเก็บเห็ดนานๆเลยนะครับคอยดูว่า จะได้กี่กิโลนะครับจะถึง150หรือ180 60หรือเปล่านะครับค่อยมาติดตาม พรุ่งนี้เราก็จะทำการนึ่งโรงเรือนนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะทำการปิดประตู ปิดรูระบายอากาศให้หมดนะครับก็ จะทำการบ่มไว้1วัน นะครับก็คือหลังจาก ขึ้นกากมันเสร็จนะครับตบชั้นเพาะเสร็จเรียบร้อยโรยขี้วัวนะครับประมาณ2ถุง2ลูกนะแล้วก็รดน้ำนะครับรดน้ำให้ขี้วัวเปียกนะครับเพราะว่าวัสดุเพาะของผม ค่อนข้างเปียกมากนะครับผมเลยไม่ทำการลดให้มันหยดใต้ชั้นนะครับเพราะว่ากลัวความชื้นเกินนะครับกลัว ชั้นเพาะหนักเกินนะครับเดี๋ยวเราต้องไปสู่กระบวนการนึ่งโรงเรือนอีกนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาได้นะครับเรื่องน้ำหนักเนาะผมก็เลยลดแค่ขี้วัวเปียกนะครับเวลานึ่งมันจะได้สุก นะครับมันจะได้หอมนะส่วนกากมันมันมีความชื้นสูงอยู่แล้วก็ปล่อยนะครับไม่เป็นไร ก็ยังไงนึ่งก็สุกนะครับเพราะว่า เราได้บ่มมา ข้างนอกมาเยอะแล้วนะครับชื้นเปียกมากนะครับอันนี้โรงที่2นะครับก็เลย ก็จัดไว้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ข้างบนยังตบไม่เสร็จนะครับ ยังตบชั้นไม่เสร็จ ข้างล่างนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยผมใส่ ชิดประมาณ เกือบขอบเสานะครับ ข้างล่างเหมือนกันนะ อีกฝั่งนี้เหมือนกันครับ แต่ฝั่งนี้นะครับ ชั้นที่2ผมใส่ไม่เต็มนะครับ เพราะว่า เสาโซนนั้นมันเอียงนะครับ ผมก็เลย กลัวเรื่องน้ำหนักนะครับ กลัวเรื่องน้ำหนักก็เลย ไม่ใส่กากมันฝั่งด้านนี้เต็มสักเท่าไหร่นะครับ เพื่อถนอมเสานะ เสามันเอียง เพราะว่าน้ำตรงโซนนู้นนะครับ น้ำแช่เลยนะครับ น้ำเยอะมาก นะ มันเละนะ เป็นนะ ลึกมากนะครับ จริงๆแล้วก็ต้อง แก้ไขนั่นแหละ แต่ยังไม่ได้แก้นะครับ เห็นเสามันเอ็นไหมครับนะ ก็เลย โรงนี้ก็ใช้กากมันเยอะกว่าโรงแรกอีกนะครับ เพราะว่าถาดเพาะค่อนข้างกว้างกว่ากัน กลัวมีปัญหาเรื่องตอนอบนะครับ เดี๋ยว เกิดชั้นถล่มชั้นหักอะไรอีกนะ ก็เลย ต้องดูหลายๆอย่างนะครับ เพราะว่ามันเป็นกากที่มีดิน ค่อนข้างหนักเลยมาผสม ปกติก็จะเป็นล้างกับแป้งนะครับ มันก็จะเบาไม่มีปัญหา แต่ผิดพลาดเองผมเอาโรตารี่ไปปั่นนะครับ ก็เลยงัดดินนะครับ ขึ้นมาเลยกับฝนตก ทีนี้สนุกเลยนะครับ คอยดูว่าเห็ดจะออกมาแบบไหนแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ ก็น่าจะดีอยู่เพราะมันเป็นกากล้าง ประมาณ 5 ตันกว่านะครับ กากสด 2 ตันนะครับ กากดินก็น่า จะประมาณตัน 2 ตันไม่ขาดแน่นอนนะครับ ขาดสด 2 ตันกว่าได้ซ้ำ นะ นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะปิด ดูอากาศทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ปิดประตูทำการ อับอากาศนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวมาอบกันครับผม